สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนๆ ยูทูบเบอร์ทุกคนเด้อครับผม นี่เด้อครับเด้อ ดอกหมากลำไยเด้อครับนี่ ขั้นตอนในการแต่งกิ่งเนาะครับผม เดี๋ยวสิให้เบิ่ง โดยเฉพาะขั้นตอนแต่งกิ่ง เฮาสิเริ่มคัดเอาเฉพาะงา เอากิ่งนี่เด้อครับออก เพราะว่าถ้าเฮาเอากิ่งนี่แล้วก็กิ่งที่ขึ้นบนลำต้นออก แล้วพอแดดส่องลงมาจากข้างบนลงมาช่วงกลางลำต้นเนาะครับ ก็สิให้การสังเคราะห์แสงได้ดีเนาะครับผม แล้วมันก็สิขึ้นบริเวณตามกิ่งนะครับ กลางลำต้นก็สิมีแต่ช่อดอกขึ้นมาเนาะครับ ให้กิ่งใหม่เปิด เพื่อเปิดช่องกลางออก เพื่อเป็นการให้กิ่งใหม่ๆ ขึ้นมาเนาะครับ ให้กิ่งใหม่ๆ ได้แตกขึ้นมา มันก็สิสมบูรณ์เนาะครับเนาะ คัดเอาเฉพาะกิ่งเก่าๆ เดิมๆ นี่ออก แล้วไอ้พวกที่แตกขึ้นมาใหม่แบบนี้เนาะครับ เห็นบ่ นี่ นี่ครับ นี่เด้อครับ คือดอกตัวแม่เด้อที่กำลังออกมา หลังจากที่ดอกลำไยดอกผู้หล่นลงดิน ร่วงลงดินไปหมดแล้วเด้อครับ นี่เด้อครับ อีกต้นหนึ่ง <coughs> นี่ครับ แม่นหมดเลยครับนี่ นี่เวลามาพ่นยามาพ่นฮอร์โมนเนาะครับ มันก็สิได้รับฮอร์โมนได้รับยาได้อย่างทั่วถึงเนาะครับผมเนาะ นี่ แต่ถ้าเฮาบ่เอาออกเลย ปล่อยให้มัน